กรอบแว่นตาไทเทเนียมยืดหยุ่นใส่สบาย กรอบแว่นตาน้ำหนักเบา ใส่สบาย น้ำหนักเพียงไม่ถึง สิบ กรัมนะครับมาพร้อมกับเลนส์ Progressive ไร้รอยต่อ ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดในตัว ตัวเลนส์ Progressive มองใกล้ มองไกล มองกลางได้นะครับ เลนส์เคลือบกันรอย ผิวลื่น ทำความสะอาดง่าย ใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับ กรอบแว่นตาไทเทเนียมเป็นงานขาแว่นไร้น็อต แป้นจมูกไร้น็อตเช่นเดียวกันนะครับทำให้วัสดุนี้เบามากเลยนะครับ ใส่สบายสุดๆเลยนะครับสำหรับงานกรอบไทเทเนียมรุ่นนี้นะครับผม ใน box set เรามีสายคล้องแว่นมาด้วยนะครับ ลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับมีผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างหนาไปด้วยนะครับ โอ้โหผืนใหญ่มาก มีกล่องใส่แว่นกันกระแทกด้วยนะครับพร้อมกันนี้ยังได้รับสเปรย์เช็ดแว่นนะครับทำความสะอาดแว่นตาไปด้วยครับ ร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะ มีหน้าร้านให้บริการตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับ รอรับได้เลยครับ